เรื่อง สุดท้ายครับ เป็นเรื่องกรณีที่วันนี้ต้องยอมรับว่า อุทกภัยนะครับได้สร้างความสูญเสียให้กับ ชีวิตทรัพย์สิน ของพี่น้องประชาชนรวมพื้นที่เกษตรเนี่ย จำนวนมากมายมหาศาล คราวนี้ทางพรรคเพื่อไทยเองได้รวบรวมข้อมูลพบว่าอุทกภัยยัง มีปัญหาอยู่ประเทศประชาชนเดือดร้อนถึง ยี่สิบหก จังหวัด ที่หนักที่สุดน่าจะเป็นในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา นะครับลพบุรีสระบุรีและลามมาถึงที่จะเข้ามาก็คือจังหวัดนนทบุรีปทุมธานี ซึ่งขณะนี้เราได้ตรวจสอบตัวเลขพบว่าประชาชนเดือดร้อนถึง หนึ่งล้านสี่แสน กว่าราย ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสอง รายและสูญหายอีกสองราย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราถือว่า เป็นที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งพื้นที่เกษตรเนี่ยเสียหายสี่ล้านกว่าไร่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางรัฐบาล ในฐานะที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำก็ดำเนินการที่จะแก้ไข แต่ก็ติดขัดในเรื่องการใช้งบประมาณแผ่นดินในการที่จะชดเชยประชาชนโดยด้วยความรวดเร็ว หรือการใช้งบในการแก้ปัญหา ในการระยะสั้นเนี่ย เพราะว่างบเนี่ยต้องเข้าใจว่าวันนี้เป็นเกือบจะสิ้นปีงบประมาณปีห้าสี่คือเดือนกันยา แล้วงบกลางที่ผ่านมาก็ถูกใช้ในรัฐบาลที่ผ่านมาไป หกหมื่นสามพัน กว่าล้านคงเหลือติดนะครับ ก้นถังเนี่ยแค่ สามพันหนึ่งร้อย ล้านเท่านั้นเองแต่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยก็จะดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยไม่ไปโทษใครแล้วครับก็จะดำเนินการที่จะ ที่จะแก้ไขเยียวยาระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวโดยจะดำเนินการที่จะแก้ปัญหาในระยะยาวก็คือทำโครงการ ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำ ในการเชื่อมโยง ลำน้ำเข้าโดยการรวมทั้งแก้ปัญหาแบบบูรณาการในการที่จะทำที่เก็บน้ำน้ำมาต้องเก็บน้ำนะครับพอน้ำแล้งก็ต้องปล่อยน้ำลงมาซึ่งอนาคตในระยะสั้นวันนี้เราก็จะมีการชดเชยการที่นายกรัฐมนตรีก็ได้ปล่อยคาราวานเมื่อเช้านี้รวมทั้งจะมีการใช้หน่วยงานของกองทัพ ในการที่จะทำผนังกันดินผนังคันดินกั้นน้ำและการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆและการที่มีรัฐมนตรีที่รับผิดชอบแต่ละจังหวัดที่น้ำท่วม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ไม่ละเลยเรื่องนี้และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ก็เชื่อว่าในระยะสั้นเนี่ยคงจะต้องบรรเทาระยะหนึ่งระยะกลางก็จะดำเนินการต่อไประยะยาวก็จะทำโครงการเรื่อง ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำให้สำเร็จนะครับในการป้องกันน้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซากแบบถาวรซึ่งเชื่อว่าถ้ารัฐบาลพรรคเพื่อไทย อยู่ได้ครบเทอม การแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำน้ำแล้งซ้ำซากจะหมดไป และขณะนี้เป็นเรื่อง ที่ ทางผมและก็ทีมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยรวมทั้งข้าการการเมืองเช่นที่ปรึกษาเลขารัฐมนตรีรวมทั้งรัฐมนตรีบางท่านเนี่ย ก็จะจัดแมตช์ฟุตบอล การกุศล นัดพิเศษนะครับโดยประสานกับคุณณัฐวุฒิคุณจตุพรพรหมพันธ์และแกนนำของเสื้อแดงด้วย ก่อนจะไปเตะที่กัมพูชาในวันที่ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ก็เป็นนัดอุ่นเครื่อง รวม นะครับนักการเมืองฝั่งรัฐบาล เตะกับ รวมดาราโดยมีทีมหัวหน้าทีมคือคุณเป็ดเชิญยิ้มและทีมของดาราหลายท่านนะครับ คุณสุเทพประยุนพิทักษ์ คุณยุทธพิชัยคุณโจ๊กเกอร์นพชัยคุณต้นตระการ คุณหลุยส์สกอตนะครับและก็ทีมตลก ในวันอังคารที่ยี่สิบกุมภาพันธ์กันยายนนี้ ที่สนามที่สนามท่าการท่าเรือเวลาห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ก็จะ นำเงินที่พี่น้องประชาชนจะมาร่วมบริจาคก็เชิญชวนทุกท่านมาร่วมบริจาคเพื่อไป ซับน้ำตาและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่น้ำท่วมนี่ก็ส่วนหนึ่งที่เราจะดำเนินการโครงการนี้และหลังจากนั้นนะครับ ก็จะดำเนินการในระยะที่สองคือการลงพื้นที่ในการที่จะ นำเงินทั้งหลายเนี่ย ไปร่วมซ่อมแซมบ้านประชาชนที่เสียหายจากการประสบอุทกภัย และก็เป็นการช่วยเหลือรัฐบาลอีกแรงหนึ่งหลังจากที่ไม่ยังไม่มีงบประมาณแผ่นดินที่ไปช่วยก็จะเป็นช่วยของภาคของเอกชนรวมทั้ง ภาคของนักการเมืองที่จะไปช่วยกันนะครับที่เราจะประสานเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้ก็ขอขอเชิญพี่น้องสื่อมวลชนไปร่วมด้วยหรือใครจะร่วมลงเตะด้วยก็ยินดีนะครับจะเลือกเป็นทีมฝ่ายรัฐบาลหรือทีมของรวมดารานักร้องก็ได้นะครับ ก็คงจะมีแค่นี้ครับ